บุคคลไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกโยม นะ ไม่มีไม่มีใครในโลกไม่ถูกนินทา นั้นชีวิตการทำงานของเราเราจะเจอสิ่งเหล่านี้อยู่มากมาย เรามองให้เป็นธรรมดาของโลก มองให้เป็นธรรมดา สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
ปรารถนา
แล้วเราก็เร่งสร้างกรรมดี สร้างกรรมดีง่ายๆทำอย่างไร เจริญอานาปานสติ ละอกุศล อกุศลที่แท้จริงคือนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าคืออกุศลที่แท้จริง วิธีละอกุศลคือทำยังไงนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก พระองค์จึงบอกว่าอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่เนี่ยคือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง นี่แหละกองกุศลที่แท้จริงนั้นถ้าเราเนี่ย มันอยู่กับกองกุศลอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเบียดพื้นที่อกุศลออกไป ในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย พระองค์ให้ดูว่า เราอยู่ด้วยกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน อกุศลจะทำให้เกิดอนุสัยคือนิสัยฝั่งเลวผู้เจ้าจะเรียกอนุสัย นิสัยฝั่งดีพระองค์จะเรียกอุปนิสัย พระองค์ให้เราเนี่ยสั่งสมอุปนิสัย เพื่อทิ้งอนุสัยเดิม
มาได้เสียงสดใสมาฝั่งโน้น ท้องฟ้ายามเย็น ลื่น ล่มลื่น ซื้อ ท้องฟ้ายามเย็น เอา ยังไม่ได้บันทึก มัน